โอเค สวัสดีทุกคนอีกครั้ง วันนี้จะมาสอนทำเครื่องดนตรีขั้นต่อไปของน้องชายกัน โอเค เดี๋ยวขอย้อนกลับไปจากคลิปที่แล้วนิดนึง ไม่ได้พูดตรงนี้ ก็คือการอัปเกรด เวลการเล่นดนตรีตรงนี้ เวลาที่เราอัปเกรดตรงเนี้ย มันจะต้องทำ quest รายวันไปเรื่อยๆทุกคน มันจะได้ไอ้ใบที่เราบอกมาจากครั้งที่แล้ว พอเราได้มาปุ๊บเรากดคลิกขวาใส่ขึ้นมาเกรดมันจะอัพขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆ เราไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำกี่ครั้งมันถึงจะขึ้นระดับสี่ มันก็เลยกลายเป็น quest รายวันให้เราทำไป อย่างที่เราพูดไป ว่าของเราทำสามถึงสี่วันนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้อธิบายว่าทำไมถึงต้องทำใช่ไหม ก็คือนั่นแหละค่ะ เวลาที่เราได้มาหนึ่งอันอ่ะ มันหนึ่งวัน มันจะได้ไม่ครบ ได้ไม่ถึงขั้นสี่ เราจึงต้องทำหลายวันถึงจะได้ขึ้นมาขั้นสี่ตรงนี้ โอเค แล้วก็การเล่นดนตรีขั้นต่อไปของน้องชายก็คือเครื่องดนตรีฟอร์เคสตรา เดี๋ยวขอเช็ค เครื่องดนตรีฟอร์เคสตราจะอยู่ตรงนี้ เป็นเครื่องดนตรีแบบใหม่ ซึ่งการทำเครื่องดนตรีชนิดนี้เราจะต้อง ซื้อใบผลิต ซึ่งเราต้องเดิน quest จะมี เอ็น พี ซี ให้ซื้อที่ เอ็น พี ซี ขายเครื่องดนตรีตรงนี้ เป็น เอ็น พี ซี ตัวเดิมที่เรา มาซื้อไปเมื่อครั้งที่แล้ว ก็คืออยู่ข้างๆคาเฟออนตรงนี้ อยู่ข้างล่าง อันนี้คาเฟออน แล้วก็อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปซื้อ มันก็จะขึ้นแบบนี้มา ใบละ สิบ เอ็ม มีทั้งหมด เจ็ด ใบ เจ็ด ชนิด จะมี สอง ชนิดที่ทำ quest วันเดียว แล้วก็สามารถ craft เครื่องดนตรีมาใช้ได้เลย ก็คือ เซตกลองตรงนี้กับกลองฮังตรงนี้ แล้วก็ส่วนใบอื่นเนี่ยต้องทำ สิบ วันถึงจะได้ ถึงจะได้เครื่องดนตรีมา ถึงจะสามารถ craft ได้ โอเคก็ เราต้องกดดูนะ แต่ละใบเนี่ยมันจะมาให้เราดูเลยว่าว่า เครื่องดนตรีชนิดนี้แบบกีตาร์อะคูสติก พอเรากดคลิกขวาปุ๊บ มาตำแหน่ง เอ็น พี ซี ปุ๊บ มันก็จะบอกเรา ว่าเราต้องไปที่ เอ็น พี ซี ตัวไหน อืม อันนี้น่าจะยังไม่ได้ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ก็ อ๋อ เครื่องดนตรี ถ้าเป็นกีตาร์น่าจะอยู่ตรงนี้เลย อ่ะ นี่กีตาร์จะอยู่ตรงนี้เลย เป็น เอ็น พี ซี ตัวนี้จะมีสอง quest ของสองอัน เป็น น้ำค้างแห่งจันทรากับสายทาน ของสายทานเนี่ยจะเป็นของกีตาร์ ต้องทำสิบวันจะได้มาอย่างละหนึ่งอัน แต่ถ้าเป็นของเนี่ยจันทราก็คือของกองชุด มันจะทำแค่ครั้งเดียวจะได้มาสิบอันเลย ของกีตาร์เนี่ย ตัวเนี้ย มันจะให้ทำ นี่ส่งมอบขวดน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำในแม่น้ำยี่สิบอัน ก็คือเราก็ซื้อขวดที่นี่เลยก็ได้ ซื้อขวดตรงนี้เลยก็ได้ นี่มันจะมีขวดขายอยู่ขวดเปล่า แล้วก็ไปกรอกน้ำตรงนู้น นั่น ตรงชายน้ำตรงนั้นเห็นไหมนุ่นไกลๆ อืม ก็ไปกรอกมา แล้วก็เอามาส่ง ก็สำเร็จ quest แล้วก็จะได้มาหนึ่งอัน นี่หนึ่งอัน แล้วก็ต่อไปเป็นเซตกอง quest ของเซตกอง มันจะบอก มันจะมีใบบอกนี่ มันให้ตะเวนแสดง นี่ที่แรกก็คือเมืองหลวงคอเปออน มอบพลังอันเปี่ยมแก่เอดิส ผู้ช่วยอำนวยการขี่บอลลูนของเราคนงาน กดตัว M ขึ้นมา อุ อุ จะเป็น เอ็น พี ซี สองคน นี่ เอ ดี อยู่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาเลย โอเค แล้วก็มาถึงที่ เอ ดี อยู่แล้ว แล้วก็ quest เนี่ย เขาจะให้เราเล่นดนตรี ให้ เอ ดี ฟัง ซึ่งการเล่นดนตรีตรงนี้มันต้องใช้ดนตรีเป็น กลุ่ม เราสามารถเข้าตี้กับใครก็ได้ อาชีพอะไรก็ได้ ให้เราขึ้นแบบนี้ ขึ้นเป็นการเข้าตี้แบบนี้ แล้วก็ตั้งเราเป็นหัวตี้ แล้วก็ ให้เขาอยู่ด้วยก็ได้ หรือให้เขาออกก็ได้ ยังไงก็ได้ เพียงแต่ให้เรามีตี้แบบนี้ขึ้นมา เป็นเราเป็นหัวตี้ แล้วเราก็คุยกับเอดิส นี่ตะเวนที่ใครอ่ะ ปุ๊บ เรารับมาแล้วใช่ไหม การสำเร็จ quest ก็คือ เล่นดนตรี อัลบั้มเพลง แล้วก็กดเล่นได้เลย เลือกบรรเลงหมู่นะ ขอให้เตรียมตัว แล้วก็เริ่มบรรเลง เรียบร้อย แล้วก็กดออกได้เลย แล้วก็คุยเสร็จ quest จากนั้นเราก็ไปที่ต่อไป ตอนนี้ก็จะบอกที่ต่อไปให้เราไปไหน ฟาร์มดีอาร์ส มอบแรงบันดาลใจแก่จิตรกร เล ออโด ดีอาร์ส นี่แล้วก็ค้นหา ลองค้นหาดู อ่า นี่ อันนี้จิตรกร มันก็จะ mark ไป นี่ฟาร์มดีอาร์ mark ตรงนี้ โอเค แล้วก็ขี่ม้าไปได้เลย อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็มาถึงฟาร์มของดีอาร์จิตรกรที่ให้คุยก็คือคนนี้ แล้วเราก็กดรับ quest มันก็จะมี quest ให้เรารับ นี่คือเรารับมาแล้ว การแสดง ปุ๊บ แล้วก็เล่นดนตรีเหมือนเดิม อัลบั้ม
Painters within the castle.
เล่นแล้วก็บรรเลงหมู่ โอเค แล้วก็กดออกได้เลย แล้วก็ไปคุยเสร็จ quest เรียบร้อย แล้วก็ที่ต่อไปเป็นฟาร์มข้าวสาลีภาคเหนือ ร้องกำเด็กอนอนโยนแก่ ไข่อันล้ำค่าของมาลิก มาลิก โอเค คนนี้แหละ ไปเลย อ่ะ โอเค ตอนนี้ถึงที่มาลิก ก็คือไอ้ตัวนี้ นักขายของชำมาลิก แล้วก็กดเหมือนเดิม รับ quest โอ้ รับให้ถูกอันเด้อเป็น quest นี้ การแสดง แล้วก็เล่นดนตรีเหมือนเดิม กดบรรเลงหมู่เหมือนเดิม เพลงที่มีเครื่องดนตรีชิ้นเดียวก็บรรเลงหมู่ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงที่มีสองชิ้น เสร็จแล้วก็กดเสร็จ quest โอเค ที่ต่อไป หมู่บ้านฟอร์ลิน ย้อนอดีตแก่ผู้ใหญ่บ้านวาเลนไทน์ วาเลนไทน์ โอเค ผู้ใหญ่บ้านฟอร์ลิน แล้วก็กดไปเลย โอเค ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านฟอร์ลิน แล้วก็มารับ quest ที่ผู้ใหญ่บ้าน
There are no limits to the effects of herbs.
อืม เสร็จแล้วก็เล่นดนตรีเหมือนเดิม เดี๋ยวเล่นเครื่องดนตรีชิ้นเดียวให้ดู อืม กดออกได้เลย แล้วก็ส่ง quest
There are times when even the weeds along the road become
เรียบร้อย แล้วก็ไปที่สุดท้าย ที่สุดท้ายเป็นหมู่บ้านโอเบีย ส่งเสียงความคิดถึงแก่ครูฝึกทักษะบอน บอน นี่ โอเค แล้วก็กดไปเลย อันนี้ก็เป็นที่สุดท้ายที่เราต้องมาก็คือครูฝึกบอลคนนี้
Olvia is protected by us, the Vigilantes.
แล้วก็กด การตระเวนแสดง แล้ว ก็เล่นเหมือนเดิม
Town lies in the center of our hearts.
ดน ตรี แบบเดียว เสร็จแล้วก็ออกได้เลย แล้วก็ ส่ง quest
We shall protect what is ours.
เอ๊ะ เมื่อกี้กดผิดหรือเปล่า อ๋อ เป็นเลงหมู่ อ่ะ โอเค ต้องบรรเลงหมู่นะทุกคนถึงจะผ่าน บรรเลงเดี่ยวจะไม่ผ่าน
All of us vigilantes admire Commander Croxus.
ส่ง quest เสร็จ กลับไปส่งที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิม ก็คือ เอ็น พี ซี ตรงนี้ โอเค เราก็มาถึงที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมแล้ว แล้วก็เราต้องทำอีกหนึ่งอย่างก็คือต้องรวมใบตรงนี้ให้เป็นใบ quest เพื่อส่ง เราก็จะเรียงห้าใบเป็นแนวตั้งแบบนี้ ตามสถานที่ที่เราไป อันแรกก็จะเป็นเมืองหลวงคาไพออน อันที่สองเป็นฟาร์มดีอาร์ส อันที่สามเป็นฟาร์มข้าวสาลี อันที่สี่เป็นฟอริน แล้วก็อันที่ห้าเป็นหมู่บ้านโอเบีย แล้วก็กดรวม ก็จะได้ใบนี้มา เราก็ไปกดส่ง quest อืม ก็จะได้มาสิบอัน เรียบร้อย พอเราได้อันนี้มาสิบอัน ก็เดี๋ยวอันนี้สอน สอน craft ของ กองชุดก่อนเลยก็ละก็แล้วกัน กด L ขึ้นมา ไปที่ผลิต ใส่ หนังนุ่ม สามสิบ อัน ไม้อัดเบิร์ด สิบ แล้วก็ทองคำขาว ห้าสิบ ของที่จะใช้ตรงนี้เราสามารถดูได้ในใบ quest ที่เราซื้อมานะ แบบว่าอันนี้เซตกองเห็นไหมเซตกองฟอร์ แล้วมันก็จะมีตรงผลิต วิธีผลิตรูปแบบผลิต ก็จะบอกว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง ห้า อย่าง ก็คือแผนการผลิตก็คือใบที่เราซื้อมาหนึ่งใบ แล้วก็น้ำค้างแห่งจันทราที่เราไปทำ quest มา สิบ อันนั้นนี่ แล้วก็เป็นแท่งทองคำขาว ห้าสิบ ไม้เบิร์ด สิบ แล้วก็หนังนุ่มระดับสูง สามสิบ อัน แล้วก็กด L ผสมแบบอันเมื่อกี้เลย หนังนุ่มระดับสูง สามสิบ อันนี้ สิบ อันนี้ ห้าสิบ อันนี้ สิบ แล้วก็ ไปเซตกล่อง แล้วก็กดเริ่ม
Where are you taking me to? Lead the way.
โอเค อันนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วมันก็จะได้มาตรงนี้ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็กดคลิกขวา ตึง สามารถบรรเลงเพลงด้วยเซตกลอง ฟอร์เคสผ่านอัลบั้มเพลงได้ เมื่อใช้งาน ยืนยัน เรียบร้อย แล้วก็มาดูที่อัลบั้มเพลง กดดูเครื่องดนตรีที่มี นี่เซตกลอง แล้วก็ได้แล้ว เซตกลอง ลองเล่นสักเพลงที่เป็นเซตกลอง อืม ก็แบบนี้เลย แล้วก็ส่วนที่เราทำไปอันแรกเป็นกีตาร์ใช่ไหม สายทาน อ่ะโอเคเป็นกีตาร์ มันต้องทำสิบวันเราถึงจะได้ แล้วเราก็มาคราฟแบบนี้เลย ซื้อของมา ของกีตาร์ก็จะมีแผนการผลิตกีตาร์หนึ่ง น้ำค้างทาสายทานสิบอัน ก็คือน้ำค้างสีฟ้านี้สิบอัน แล้วก็แท่งทองคำขาวห้าสิบ ไม้อัดเมเปิลสิบ แท่งทองแดงห้าสิบ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวของการผลิตเราจะแปะให้ว่าเราต้องซื้ออะไรบ้าง เตรียมอะไรบ้างในการทำผลิต ส่วนคลิปนี้เราก็จะสอนคราฟ แล้วก็เดิน quest แค่ของตัวกีตาร์กับเซตกลอง เดี๋ยวชิ้นอื่นจะมาสอนทำอีกทีในคลิปหน้านะคะ